พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเช้าวันใหม่วันต้นสัปดาห์เราเริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพรจากพระธรรมอิสยาห์บทที่สามสิบข้อยี่สิบเอ็ดดังนี้ เมื่อเจ้าหันไปทางขวาหรือหันไปทางซ้ายหูของเจ้าจะได้ยินวจนะข้างหลังเจ้าว่า นี่เป็นหนทางจงเดินในทางนี้ นี่เป็นหนทางจงเดินในทางนี้อาเมน หัวข้อเช้าวันนี้ข้าพเจ้าให้หัวข้อว่า ข่าววันแรงงาน เรื่องราวปรากฏดังนี้เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากคุณพ่อเสียชีวิตดิฉันไปนมัสการพระเจ้าวันนั้นเป็นวันแรงงานสุดสัปดาห์ ศาสนาจารย์กำลังเทศนาอยู่ที่ดิฉันไปโบสถ์ก็เพราะหวังจะได้รับกำลังใจ และอาจจะได้รับความเห็นใจด้วยท่านนักเทศกล่าวว่า ถ้าคุณรู้สึกอยากทำงานจงทำถ้าคุณรู้สึกไม่อยากทำก็จงทำเสีย ท่านกำลังพูดถึงการทำงานในแผ่นดินของพระเจ้าแต่คำพูดของท่านสื่อความง่ายๆให้ดิฉันรู้วิธีจัดการกับความเศร้าโศกที่รุมเร้าอยู่ว่าให้ใช้เวลาอดทน อย่าได้อยู่ว่างคำพูดของท่านเป็นจิตวิญญาณและความจริง จากยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสามหลายสัปดาห์ต่อมาก็พิสูจน์ได้ว่าคำพูดนั้นเป็นความสว่างส่องทางให้ดิฉันจริงๆเมื่อความสงสารตนเองหรือความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นเมื่อใดดิฉันจะทำงานการหมกมุ่นอยู่กับงานพิพาดิฉันไปสู่กิจกรรมและมิตรภาพใหม่ๆ พระเจ้าทรงเป็นพระสหายที่มีค่าเหลือที่จะนับ คณนานับได้ความรักของพระองค์นำพาเราไปสู่การบำบัดรักษา ถึงแม้ความเศร้าจะไม่หายไปทันทีทันใดแต่ดิฉันรู้อยู่แก่ใจเสมอว่าพระองค์กำลังช่วยดิฉันอยู่นี่แหละ คือสิ่งสำคัญเหนืออื่นใด ให้เราอธิษฐาน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำอย่างสัตย์ซื่อของพระองค์ ขอบคุณสำหรับบรรดาผู้รับใช้ที่กล่าวถ้อยคำแห่งชีวิต และสันติสุข โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยอมฟังและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หัวข้อเช้าวันนี้ หัวข้อคิดเช้าวันนี้ แม้ไม่รู้จะอธิษฐานอย่างไร พระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ใกล้และสนองความจำเป็นของเรา อาเมน